สวัสดีครับพบกับนุโนนทองฅนสร้างงานเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามา เปลี่ยนหลอดไฟนะครับหลอดไฟเก๋งของ อีซูซุ ดีแม็ก ตรงนี้นะครับ หลอดไฟหน้ารถ เป็นหลอดไฟ ในห้องโดยสารนะครับ หลอดไฟในห้องโดยสาร ซึ่งมัน ขาดนะครับตัวเก่ามันขาด ก็ไม่ได้ยากนะครับก็เปลี่ยนกันง่ายๆนะครับผมจะ มาทำให้ดูนะครับก็มีไขควงแบนตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ไขควงแบนมันจะมี ร่องตรงฝาครอบมัน ตรงกลาง นี่นะครับ ให้เอาไขควงแบนนะครับ แกะตรงนี้เลยนะครับมันจะมีร่องของมันอยู่แล้วก็ค่อยๆงัด จากนั้นก็ดึง ฝาครอบ หลอดไฟตรงนี้ออกได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาง่ายแบบนี้เลย แกะฝาครอบออกมาแล้วนะครับหลอดไฟ ลักษณะของหลอดไฟจะอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับหลอดมันขาดนะครับดำปีเลย ดันไปด้านซ้ายนะครับมันจะเป็นสปริง แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา นี่ครับหลอดไฟเก่า ก็เหมือนกับ หลอดฟิวนะครับหลอดฟิวทั่วไปคล้ายๆหลอดฟิว นี่ครับได้ตัวใหม่มา ด้าน ด้านนี้จะเป็นตัวเก่านะครับสีดำๆนะครับตัวที่มันขาดนี่ครับ สังเกตดูด้านในมันจะเป็นรอยไหม้ขาด เป็นหลอดเดิมนะครับ ก็ลักษณะเหมือนหลอดฟิวเลยนะครับเพียงแต่ ด้านหัวท้ายมันจะเป็น แหลมๆนะครับเป็นเงี่ยงแหลมๆนิดนึง เพื่อจะไปดันเข้าล็อก นี่ครับตัวใหม่ ก็ในรูปแบบนี้ครับเหมือนฟิวเลย ก็ไม่ได้ยากนะครับในการถอดใส่ คือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับบางคนที่รู้ก็ผ่านได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องง่ายๆใกล้ตัวเรานะครับบางคนก็ ไม่อยากไปงัดแงะ กลัวมันพัง ก็ไปถึงช่างก็มีนะครับ นี่ครับ ตอนเอาเข้าหลอดใหม่เข้าก็ดัน เข้าไปด้านซ้ายนะครับ ตรงกลาง แป้นสปริงนี่มันก็จะมีรูนะครับเป็นรูแล้วก็เสียบหลอดเข้าไป ล็อกตรงนั้นแล้วก็ดันมือดันเข้าไปเลย นี่ครับใส่เข้าไปแล้วก็มาทดสอบเปิดดูครับ ใช้ได้ง่ายๆครับ หลอดนี้ซื้อมาไม่แพงครับหลอดสิบห้าบาทเองครับ ถ้า เราไปในร้าน ให้ช่างเปลี่ยนให้ก็อย่างน้อยๆก็ร้อยหนึ่งครับค่าแรงค่าหลอด นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาฝาครอบครับฝาครอบปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่ครับในการตะแคงอย่างแบบนี้ ก็ตะแคงเข้าร่องก่อน จากนั้นมือก็กดเข้าไปเลย นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนหลอดไฟ ห้องเก๋งของ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับ ก็ทุกคนก็สามารถทำได้ครับดูคลิปนี้ทำเป็นแน่นอน สำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สำหรับคนที่เคยทำก็ผ่านได้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ